สวัสดีค่ะ พบกับนุ้ยในช่องเพื่อนข้างบ้าน โอเคค่ะ วันนี้นะคะนุ้ยจะมา reaction ชื่อรายการว่ากระหายเล่านะคะ EP 12 เป็นรายการของ เตตะวันนะคะที่อยู่ในช่อง GMMTV เนาะใน YouTube อะนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นการที่แบบ มาปะกันแบบบ่ได้นัดหมายหรือนัดหมายแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเคมีที่ เขามาเจอกันได้ยังไงอะแต่ในความรู้สึกหนูอย่างสองคนนี้มีความที่แบบ พูดแบบอะไรเซเบรเฮอะไรคล้ายๆกันนะคะ <laughs> มีเคมีบางอย่างคล้ายๆกันอยู่นะคะ แต่นะคะก็ยังงงอยู่ว่ามาเจอกันได้ยังไงเขาอยู่คนละค่ายไม่ใช่หรอ แล้วก็มารายการของเตตะวันได้ยังไงนะคะ คืออยากดูมากๆเลยแล้วก็ แค่ชื่อของคนที่อยู่ในคลิปสองคนนี้เตตะวันและบิวกินนะคะ ก็คือหาแล้วนะ มาแค่ชื่อก็คือหาแล้วนะคะอ่ะชื่อคลิปวันนี้เขาบอกว่า เตบิวกินแฝดคนละฝา Eat and Fit ไม่รู้จะขำอะไรก่อนนะก็โอ้เตบิวกินนี่คือไม่รู้มายังไงป้ากันได้ยังจะได้นะจ๊ะอ่ะโอเคอยากดูมากๆ เพื่อนๆก็อยากดูแล้วใช่ไหมไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ผมเป็นบ่อยเลยบางทีก็แบบเหมือนทำงานอื่นอยู่เงี้ยพี่ผู้จัดการก็จะโทรมาแบบลงเหมือนกันแล้วก็จะชอบลงผิดแบบ เคยลงแล้วแบบลืมเอาคำว่าแคปชั่นออก ลง reel ไปลง story
เข้าใจนะเพราะที่หลังเนอะ
แต่ใครผิดเรา
เอา เป็นนะไม่รู้ว่าลงผิดหรือเปล่าขอโทษ
แก้ไขแทบไม่ทัน
ใช่จริงๆดูเป็นไงฮัลโหลครับลงผิดแล้วครับ ลงผิดต้องลงเป็น reel คือมันไม่ควรมาเกิดวันเนี้ย
เฮ้ยไม่วิ่งอย่างเดียวเลยเว้ย วิ่งเดียวเลย
เฮ้ยแต่เอาจริงเริ่มจับทางได้แล้วนะ อุ้ยอุ้ยมี
ขยืมจอยเลย
เฮ้ย ครับผมและแขกรับเชิญในวันนี้นะครับเป็นหนึ่งคนที่หลายคนเรียกร้องเข้ามามากนะครับเขามีความสามารถเยอะมากแล้วก็
ไม่ได้เสียงพี่เกมมีปัญหา
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่เหมือน และแขกรับเชิญในวันนี้นะครับเป็นแขกที่มีหลายๆคนเรียกร้องเข้ามามากนะครับคือเราอยู่ในคนละจักรวาลกันคนอยากให้แบบมาแบบ collab กันนะครับคือเป็นน้องที่เก่งครบเครื่องมากทั้งร้องเล่นเต้นระบำทำได้หมดนะครับ
take สองพูดเหมือน
ขอเชิญ
take แรกเลย
ขอคัดให้หนึ่งครับ นี่เป็นครั้งที่3ที่ผมพูดกับรายการผมจะไม่พูดซ้ำครับเพราะว่าเขาเตรียมจะแซวผมอยู่นะครับเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไมค์เสียขึ้นนะครับ3ครั้งด้วยกันซึ่งปกติเนี่ยมันจะเกิดกับผมแต่ว่ามันมีของที่แรงกว่ามันก็เลยเกิดกับคนนี้แทนนะครับขอเชิญบิวกิ้นพุฒิพงศ์ครับ
สวัสดีครับนี่ผมรอสคริปต์เขาอยู่ตรงเนี้ยโอ้โห
รออยู่ อันนี้คือการแบบเป็นการ ร่วมงานของจักรวาลที่แบบมันเราโคจรมาเจออันนี้ซ้ำมากซ้ำเฮ้ยเอาใหม่
ฮะ เฮ้ยอันนี้ก็ take สองนี่อันนี้ก็ take สองนี่ฮะ
มาเจอกันที่แบบเหมือนแบบมีคนเรียกร้องให้มาเจอแล้วก็เอาซะหน่อยอะไรอย่างงี้ซึ่งมีคนบอกว่าเรามีความแบบเหมือนกันหลายอย่างมันจะมีสิ่งที่เหมือนกับสิ่งที่ไม่เหมือนเอาสิ่งที่เหมือนกันดีกว่าเราคิดว่ามี
กูจะได้พอกันดีไหม
ได้
อะไร part ที่เหมือนกันบ้าง
อะไรเหมือนกันนะครับ
พี่อย่างไรน่าจะเป็นความเท่ป่ะที่เราเหมือน
เฮ้ยใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยครับ
อันนี้ เพราะว่าอันหนึ่งเลยคือคนที่บอกตัวเองเท่มันก็คือคนที่มันไม่เท่แหละเข้าใจป่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าคนที่เขาเท่จริงเขาจะไม่ค่อยพูดว่าตัวเองเท่ถูกป่ะ
เฮ้ย ไม่เหมือนกันแล้วล่ะเพราะผมเท่จริงเพราะผมเท่จริง
อย่า
อย่างที่สองคือมีคนบอกว่า โอเคเราเป็นคนที่ขยับร่างกายไม่เก่ง
movement เป็นหนึ่งเรื่องที่ยอมรับจริงนะจริงๆเราก็ไม่ได้ปิดกั้นนะเราก็พยายามจะลองทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแต่จากที่ผ่านมาเราก็เรียนเต้นเรียนอะไรก็รู้สึกว่า
เดี๋ยวมีความคล่องความคล่องจะมา
อันนี้คือเริ่มเรียนเต้นแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มเรียนแล้วครับแต่ว่าหมายถึงก่อนอันนี้เวลาเหมือนกับว่าไปคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีการเต้นแบบเฉพาะกิจอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเรา
ใช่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 
suffer มากเลยกับการเรียนเต้นอะไรเงี้ยผมว่ามันหลักๆคือเราไม่มั่นใจคือเราไม่มั่นใจพอเราไม่มั่นใจปุ๊บทำไปแล้วเราจะเหมือนเรากลัวผิดไปหมดอะไรเงี้ย
แล้วเราอาจจะคิดเยอะไปด้วยป่ะว่าแบบสมมติการเต้นเนี่ยมันต้องขยับยังไงทำยังไงเยอะไปหมดพอใช้สมองเยอะมันเลยแบบ
ใช่ใช่ ใช่ มันเหมือนเวลา
ไม่ปล่อยร่างกายให้ฟรีอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนเวลาเราเรียนเต้นอะไรเงี้ยครูก็จะแบบแก้ว่าเฮ้ยตรงนี้แบบไม่คมพอเราไปโฟกัสตรงนี้มันเลยกลายว่าเรารอแล้วใช่ใช่
เราอย่างอื่นมันก็ ใช่ใช่โอเคอ๋ออันเรื่องที่สามนี่แหละคือเรื่องการทำแบบชอบทำของพังอะไรเงี้ยซึ่งไม่ได้ชอบใครจะไปชอบเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่
หายนะ lover
มันชอบพังที่
มันเป็นอุบัติเหตุ
เราไม่รู้ที่แบบมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้แล้วมันชอบแค่บังเอิญมาเกิดขึ้นกับเรา
หายนะ lover
ใช่
เวลาของพังเงี้ยบางทีมันแบบแกะเกิดอะไรแล้วบางทีมันชอบอาขาดชอบหลุด
ใช่ใช่ใช่เออใช่ใช่เดินเตะนั่นเตะนี่อะไรอย่างเงี้ย
ชอบแบบ ใช่เหมือนแบบบางทีทำไมเราเห็นคนอื่นเขาทำอะไรกันแบบง่ายๆจังมาสมมติแต่ของดีเรา
แต่เราตั้งใจนะเวลาเราทำอะไรเราตั้งใจนะ
ใช่เราไม่ได้ไม่ตั้งใจเราตั้งใจที่จะ
แต่มันชอบเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมใช่ใช่
ใช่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  เราอาจจะไม่ได้เป็นลูกรักพระเจ้าแหละมั้ง
<laughs> คือมันบ่อยมากหมายถึงบางทีแบบเวฟข้าวออกมากินอะไรเงี้ย
มันแบบ ฉีกอะไรแล้วหกอะไรอย่างงี้
ลื่น อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเวลาแบบเข้าเซตอะไรเงี้ยชอบเดินไปเตะขาไฟเขา
ใช่ใช่เราของเขาพัง
ชอบเดินไปเตะขา
ชื่ออะไรกระดาษที่มันอะไรเงี้ยมาก็เคยทำขาดเขาอะไรเงี้ย
ลิมโบ เออใช่ถอยถอยแบบเฮ้ยเฮ้ยก็แควกอะไรอย่างเงี้ย
หรือการฉีกพวกของตระกูลซองอ่ะเป็นแล้วคือชอบหกอะไรอย่างเงี้ยป่ะผงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ปิ้นปิ้นชอบปิ้น
ที่มีเคยเห็นอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเหมือนคือมีคนแท็กมาว่าที่เอาแบบถุงพลาสติกมาคลุมเท้าพี่ทำกัน
เขาเหมือนกันจริง
อ๋อผมทำหลายรอบ
พี่ก็ทำหลายรอบเหมือนกัน
คือผมไปมหาลัยแล้วรู้สึกว่า มันน้ำท่วมอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้รองเท้ามันเลอะ
พี่ใช่อีกครั้งตอนน้ำท่วม
แล้วรถเราจอดตรงนี้เราก็จะแบบเอาใส่ครอบเท้าก่อนแล้วก็ด็อกด็อกแล้วก็ถือรองเท้าด็อกด็อกด็อกแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ค่อยถอดถุงเก็บไปทิ้งแล้วก็ใส่รองเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ด็อกด็อกอ่ะ
ซึ่งแทนที่คนจะมา make fun เราอะเขาควรจะยอมรับในความชาญฉลาดของเราอันนี้พูดจริงๆเพราะพี่ก็ทำสิ่งนี้เหมือนกันตอนที่ฝนตกแล้วแบบคนก็มาแบบแบบ
ใช่ ใช่ นี่คือการวางแผนนะครับทุกคน
เฮ้ย มันคือการประยุกต์เอาของที่แบบเหมือนจะไร้ค่าเป็นถุงที่คนทิ้งมาทำให้รองเท้าที่เรา
ใช่
ของเตตะวันนะแก
ควรรักษาสะอาดได้อะ
reuse นะครับ reuse นะฮะ
คือจะต้องบอกเหตุผลให้แบบ
รู้สึกโล่งใจขึ้นมาไม่รู้ว่า
ให้ผู้ฟังเข้าใจให้ได้
เฮ้ยเป็นเรื่องปกติ
ขอคัดที่หนึ่ง
อะ
อ้าวหมดแล้วเหรอ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอคัดที่หนึ่ง
อาจจะเป็น EP 2อะไรอย่างเงี้ยนะ
คัด
โอเคเมื่อกี้โทษทีลืมลงงานก็เลยพักเบรกแป๊บนึง
เป็นบ่อยเป็นบ่อย
โอเคเข้าใจกันเนอะอันนี้
เฮ้ยผมเป็นบ่อยเลยบางทีก็แบบเหมือนทำงานอื่นอยู่เงี้ยพี่ผู้จัดการก็จะโทรมาแบบลงลงลงเหมือนกันถ่ายถ่ายอยู่เนี่ย cut ไปลงเหมือนกันหรือก็จะชอบลงผิดแบบ เคยลงแล้วแบบลืมเอาคำว่าแคปชั่นออก หรือว่าลงแบบลงผิดลืมแท็กอันนี้ลง
ก็เลยโป๊ะไป
reel ไปลง story
ลูกๆฉันเป็นประจำ
แล้วมันลงไปแล้วแบบมันไปแล้วอะ5 นาทีแล้วไง
ใช่ใช่ไม่อยากลงเพราะคนมันก็ไลค์ไปอะไรคอมเมนต์ไป่แล้วอ่ะ
ต้องแบบ ใช ต้องลบลงใหม่คอมเมนต์หายหมดเลย
เข้า ได้เข้าใจนะเพราะที่หลัง
เออแต่ใครผิดเรา
เนอะ เรา อีกอันหนึ่งอัน
ฮะ
เรื่องทิศทางนี่เก่งไหม
หมายถึง
การจำทางการเดินทางสมมติแบบ
อ๋อขับรถอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เราได้ป่ะของพี่ไม่ได้แบบ
คือผมอะรู้สึกว่า
เป็นคนไม่จำทางอ่ะ
การที่มีแอปพลิเคชันที่เอาไปดูทางอะอันนี้คือ solution ของชีวิตเลยนะคือทางที่ผมจำได้คือทางกลับบ้านกับทางไปนาดาว
เราเป็นเฮนเซลเกรเทลเลยเข้าใจป่ะเรากลับบ้านไม่ถูก
เคยแบบไปไหนก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นน่ะเพิ่งเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์แบตหมด
ทำไมฉันตลกวะ
แล้วบนรถไม่มีที่ชาร์จแล้วก็แบบ ทำยังไงดีวะแล้วขับวนอยู่ชั่วโมงหนึ่งอะแบบกลับบ้านอะทั้งที่จริงคือกลับบ้านเปิด map ย้อนมาคือประมาณ25 นาทีเพราะมันเหมือนเลี้ยวผิดฉลับไปนู่นกลับรถมาเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันแบบเหมือนงงไปหมดเลยเงี้ย
เราเป็นคนที่ถ้าไปต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วสมมติแบบเขาแบบแยกกันต้องเดินแล้วต้องแบบนัดเจอกันตรงนี้อะไรเงี้ยสมมติถ้าเดินไปไกลแล้วจะเดินกลับมาที่เดิมถูกปะ
คือผมไม่ถูกตอนผมไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยถ้าผมจะไปไหนใช่ไหมผมจะเปิดแมพแล้วผมจะเดินอย่างนี้เลย
ใช่ใช่เหมือนกันเราจะมีอย่างเงี้ยติดตัวตลอดพี่เคยขี่เจ็ตสกีไปนี้ในหุบเขาหุบเขื่อนอะไรสักอย่างแล้วเป็นอย่างงี้ใช่ปะแล้วมันเป็นมันก็ขี่ไปอ้อมเป็นอย่างงี้แล้วใช่ปะเนี่ยใกล้จะถึงแล้วอะระหว่างไปมันวกวนมากอะ
แล้วก็เดิน ใช่แล้ว ฮะ ฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นวงกลมแล้วมันเนี่ยอีกนิดนึงจะถึงแล้วอะเราก็กลับอย่างเงี้ย
อ๋อ เราเป็นคนซื่อไง
ไม่คือมันใครจะไปรู้ว่าที่เราเดินทางมาทั้งหมดอะ
เพื่อนนะผิดใครจะไปรู้วะ
เพราะ ขอบคุณนะขอบคุณ สบายใจมันรู้สึกได้ชำระล้างจิตใจวันนี้รู้สึกดีโอเค
โพสต์สูงมาก
แต่มีคนบอกอันนี้คือแบบถามแฟนคลับบิวกิ้นคนหนึ่งมาเขาบอกว่าที่ต่างคือแบบเหมือนพี่เป็นคนที่แบบร้องไห้ยากอะไรอย่างเงี้ยมากๆแต่เขาบอกบิวกิ้นเป็นคน sensitive แล้วก็ร้องไห้ง่าย
อ๋อใช่ใช่เราไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าหมายถึงว่าบางทีเวลาเราเจอปัญหาหรืออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่า
จริงใช่ปะ
บางทีแบบมันแบบพรั่งพรูออกมาเองโดยที่แบบเราแบบพยายามข่มอะไรเงี้ยแต่มันแบบเหมือนมันอั้นไม่อยู่อะ
พี่แบบออกยากแบบบางทีอะเวลารู้สึกว่าถ้าเราได้ร้องไห้โหสักครั้งรู้สึกว่าแบบดีใจมากเพราะมันได้เหมือนปลดปล่อยเพราะเป็นคนไม่ค่อยร้องเลยแบบร้องยากเลย
จริงเหรอฮะผมไม่ชอบมีปัญหาคือเวลามีปัญหาแล้วเรารู้สึกว่ามันเรากำลังมีปัญหา
เราไม่ชอบอยู่ท่ามกลางขัดแย้งด้วยป่ะความ
แล้วใช่ใช่เราจะนอนไม่หลับเลยหรือว่าไม่ชอบแบบที่แบบหนักสุดเลยคือเวลาแบบเวลาโดนตะคอกใส่หน้าเวลาแบบโดนตะคอกใส่อะไรเงี้ย
มันเหมือนใจมันแบบ
ใช่มันแบบมันเหมือนมันหล่นลงไปเลย
เหมือนแบะเลยมัน
ไม่รู้ว่าลงผิดหรือเปล่าขอโทษมา
อ๋อเออได้ได้ได้
ใช่จริงๆด้วยเป็นไงฮัลโหลครับลงผิดแล้วครับ ลงผิดต้องลงเป็นริวโอเคโอเคได้ครับตอนนี้
นี่ลงเป็นดีไว้ลงผิดกันเลย
จบรายการ
ขอได้ขอบคุณครับโอ้ยขอโทษนะขอโทษ
ความเต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะ
โอ้ยชีวิตคือมันไม่ควรมาเกิดวันเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
เรื่องการออกกำลังกาย part การออกกำลังกายดูแลตัวเองยังไง
ความเตจังเลย
คือช่วงที่ผมออกกำลังกายหนักคือช่วงก่อนถ่ายแปลรักแล้วก็
ฟิตหุ่นเนี้ยแบบเทรนเนอร์เลยป่ะถึงขั้นจ้างป่ะ
ใช่ฟิตหุ่น เทรนเนอร์ครับก็คือไปยิมแล้วก็เล่น5วันต่อสัปดาห์เลยแบบฟิตมาก cardio ด้วยแล้วพอถ่ายแปลรัก1ปุ๊บก็คือตั้งแต่กรกฎาปีที่แล้วอะไม่ได้เล่นเลยกลับมาเล่นอีกทีนึงคือตอนประมาณพฤษภาปีนี้แล้วก็แบบเหมือนกับว่าเรากลัวโควิดไงเราก็แบบซื้อ home gym ซื้อดัมเบลซื้อแบบเก้าอี้ไปเล่นที่มันแบบ
ไปซื้อมาเหมือนกัน
ความรวยอะเนาะ
ดันอกได้เล่นแขนได้มีเคเบิลดึงหลังได้อะไรเงี้ย
เป็นแบบเป็นโครงใหญ่ๆอย่างนั้นนะ
ใช่แล้วก็เรียกเทรนเนอร์มา train
อุ้ยดีอยากทำมากเพราะพี่ซื้อแค่เป็นเบาะที่มันสามารถปรับระดับเอน
ความรวยอะ
อ๋อใช่อัน
ขึ้นลงแล้วก็มี
นั้นก็เกือบครบแล้วแต่ว่าเราแบบเราจะออกกำลังกายเว้ยเราต้องแบบได้คุณภาพเหมือนไปยิมอะไรเงี้ยก็ซื้อมาเลยมีคนเล่นหลายคนไงเพราะป๊าป๊าก็แบบหาเรื่อง
อ๋ออันนี้ก็คุ้มถ้าอย่างนั้นก็คุ้มเพราะพี่
แบบเราก็แบบลากป๊ามาเล่นด้วยมีพี่ชายเล่นด้วย
อ๋อ
แบบลู่วิ่งก็มีอาโกมีอะไรพวกนี้เล่นด้วยอะไรเงี้ยก็ได้หลายอย่างอะไรครับ
เพราะพี่อยู่คนเดียวไง งั้นมาถึงเรื่องสำคัญคือเรื่องการกินจริงอ่ะเวลาคนเรามันจะดูแลสุขภาพเรื่องการกินอ่ะมันจะมีหลาย way มากซึ่งคิดว่าบิวกิ้นไม่น่าเคยลองมาใช่ไหมที่แบบพวกวงการเจมังวีแกนอะไรเงี้ยเคยลองป่ะไม่เคยเลย
เจเนี่ยตามเทศกาลน่ะไม่เคยกินเลย
ไม่พี่ก็ไม่เคยเลยเหมือนกัน
ใช่แต่ผมก็เคยกินทีนึงตอนนั้นตอนเข้ามหาลัยแล้วไปบนแล้วกินเจนอกเทศกาลอ่ะพี่มันแบบมันยากมากมันไม่มีอะไรเลยเจเลยเพราะว่าน้ำมันอันนี้ก็ไปผัดหมูมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราบนไว้ไงเราก็กลัวว่าเราจะผิดสัญญาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันหายาก
เราก็ กลัวไง
รู้สึกเหมือนตัวเองเหรอ
พี่เอาจริงตั้งแต่เกิดไม่เคยกินเจเลยอยากรู้มันไหวป่ะมันแบบมันแย่ขนาดนั้นป่ะอยู่ได้ได้ปะ
จริงเหรอ คือผมว่าวันแรกๆพอได้แต่ว่าพอวันที่สองมันจะเริ่มเซ็งตรงที่มันเหมือนเรา กินนมไม่ได้กินของหวานไม่ได้ในบางอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าสิ่งที่มันเข้าไปในร่างกายเราเหมือนมันขาดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะแบบเซ็งๆคือมันไม่ใช่ว่าหิวด้วยนะเพราะหิวแล้วก็กินข้าวได้กินผักได้แต่ว่ามันจะแบบมันจะยังไงไม่รู้ว่ามันจะรู้สึกแบบไม่มีชีวิตชีวา
มันเปรี้ยวๆเหรอ
เออเข้าใจซึ่งอันเนี้ยพี่ว่ามันจะมีการทำอะไรอยู่ที่แบบมันขัดแย้งกันตรงที่บางทีทำอย่างเงี้ยเพื่อให้เราแบบสบายใจแต่กลายเป็นว่าเราทำอย่างนี้แล้วเราแบบโอ๊ยมันนั่นเองมันก็รู้สึกแบบมันไม่
ใช่ โอ้หงุดหงิดกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบไม่เคยกินสักปีเลยอะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวลองไปกินอาหารเจกันดีกว่าว่าอยากรู้ว่าพี่จะกินได้เปล่าแล้วอาจจะให้บิวกิ้นระลึกความหลังที่เคยกินเจด้วย
ได้ครับ
แล้วเมนูนี้นะครับเป็นเมนูเจก็คือปลาเจผัดเปรี้ยวหวาน
อุ้ยทำไมน่ากินน่ะ
ก็คือเป็นปลาปลอมมาแหละรู้ว่าปลาเจแบบหมู
จริงเหรอ
อุ้ยน่ากินน่ะ
กรอบเจปลาเจอะไรอย่างเงี้ยคนไปได้
อ่ะพี่เตชิมก่อนเฮ้ยขอดูเนื้อหน่อยดิ
โอเค คล้ายๆไก่เหมือนกันเนอะ
อ๋อนี่ปลาอะไรเนี่ย
ปลาจริงปะเนี่ย
ปลากระพงปลอมปลาหิมะ
ไม่ใช่หิมะหิมะไม่ใช่อย่างงี้อันนี้ถ้าจะเป็นก็คงเป็นแบบปลากระพงไปอย่างเงี้ยไม่รู้หรือเก๋าอะไรเงี้ย
คือจะเถียงเขาตัวเองยังไม่แน่ใจเลย
เก๋าเหรอ
เก๋า
ไม่เอา เหมือนปะ
ลองชิมไม่รู้อะพูดทางไงดีอะ
อ่ะ
เหมือนลูกชิ้นปลาปะ
มันเหมือนได้ feel แป้งมากกว่าปะ
อืม
แป้งมากกว่าปลาปะ
ผมเปลี่ยนเมนู
แป้งเปรี้ยวหวานแป้งเปรี้ยวหวานคือเมื่อกี้ที่ไม่พูดออกมาว่ามันเหมือนอะไรปลาอะไรเพราะมันไม่รู้จะเหมือนปลาอะไรมันเหมือนแป้งมากกว่า
แป้งเปรี้ยวหวานใช่ เหมือนโมจิอ่ะแต่หมายถึงข้างนอกกรอบข้างในมันก็จะยังเป็น texture นี้ป่ะ
งั้นอันนี้ผมว่าผมไม่ค่อยอ่ะ อันนี้เป็นตระกูลมังสวิรัติไม่เอาเนื้อสัตว์แต่พวกนมไข่ยังได้อยู่
อันนี้เบคอนปลอมมันดิฮะ
เหมือนกันเนอะแล้วทำเป็นนะทำเป็นมีมันด้วยนะ
นี่
แหม
เออชิมเบคอนก่อนได้ไหมอยากรู้ว่ามันแบบเป็นยังไงอะ
ได้
ไม่พลาดละ
คอสเพลย์มันแค่แบบเหมือนจะมีกลิ่นบางๆอะไรเงี้ยเหมือนพยายามทำให้บางๆเพื่อให้ดูเนียนๆแต่ว่า
ไม่เนียน
คนอย่างเรามันจับได้ไง
โดนจับโป๊ะ
คนอย่างเรามันจับได้
แต่ลำพังตัวเส้นอะโอเค
อ๋อโอเคคือเส้นน่ะ พี่จะสั่งมังไม่มังเขาก็ใช้เส้นเดียวกันเพราะฉะนั้น
เห็ดก็เห็ดโอเค
เห็ดโอเคเห็ดก็เหมือนกัน นี่ข้าวผัดสับปะรด เฮ้ยชิมหมูหยองเลยหมูหยอง เป็นไง
อันนี้มันก็แปลกๆอยู่นะเหมือนจะได้ลองชิมให้หน่อยดิมันแบบ
อ่ะได้
ใช้ได้ไม่ได้
พอจะอยู่ร่วมกับมันได้นะ
ไม่ได้ตะขิดตะขวงแต่ก็ไม่ได้จะชอบพออะไรมาก
ก็พอประทังชีวิตกินเพื่ออยู่ได้นะ
มึงเขาเหมือนพี่น้องกันมากเลยอ่ะ
แต่มันมีกลิ่นอยู่
นิดนึงกลิ่นบางๆใช่ไหมแบบ
ลึกๆ แต่ว่าเหมือน texture มันก็ยังดีกว่าไอ้ปลาตะเกีย
เรามาดูข้าวผัดสับปะรดไม่แต่เขาบอกว่ามังมันจะมีความแบบความเคร่งของระดับมังไข่มังนม
ถ้าเขาอยู่ด้วยกันคือแบบ โอ๊ยปวดหัว
มังงะมังงะ
มังงะในการ์ตูนที่เราอ่าน
อ๋อ
ใช่ไหมมันมีกลิ่นอะไรแปลกๆขึ้นมาปะ
เฮ้ย เหมือนอยู่นะ
เหมือนเหรอเราพลาดอะไรไปวะ
คือผมว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นเหมือนเส้นใยของเนื้อหมูเหมือนกันอะแล้วมันมีความแบบแข็งๆเหมือนกันอะมันคือเห็ดใช่ไหมฮะ
มันมีรสอะไรไม่รู้อะเข้าใจป่ะเหมือนที่ไม่ใช่หมูหยองมันเป็นรสแบบ
ก็คือกลิ่นพืชแหละมันทำมาจากพืชแหละ
กินพืชนั่นแหละโอเค
มังเนี่ยถือว่าไปได้แต่ถ้าเจเนี่ย
ยังโอเค เนอะ
ยังถือว่าเรายังไม่
ยังบ่ได้เหรอ
ไม่
ถึงขั้นยังไม่เก่งพอ
โอเค อันนี้เป็นอะไรครับบิวกินบุกผัดมันกุ้งบุกข้าวผัดแฮมปลากระพงเพสโต้
บุกผัดมันกุ้ง บุกข้าวผัดแฮม
คีโตสำหรับบิวกิ้นรู้จักปะรู้จักมาก่อนปะ
คีโตเนี่ยเท่าที่รู้จักคือเหมือนเขาไม่ทานแป้งใช่ไหมฮะ
อ๋อ
มันคือการเปลี่ยนแหล่งพลังงานหลักของเราจากปกติเรากิน carb แล้วก็ใช้ carb เป็นแบบเนื้อเป็นน้ำตาลแล้วที่เหลือก็มาเก็บ
เป็นกินค่ะเป็นกินค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ก็เปลี่ยนจาก
กินครับกินครับ
กินจาก carb แบบเป็นไขมันมันก็เลยเหมือนแบบจะสลายไขมันมาใช้ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นก็จะแบบเหมือนเหมาะกับการลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบก็คือจะกินได้แค่ไขมันกับโปรตีน
อย่างนี้ก็คือใส่น้ำตาลไม่ได้เลยอะฮะ
ไม่ได้ก็คือเอาง่ายคือมีแป้งไม่ได้คาร์โบไฮเดรตคือผักที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงก็กินไม่ได้ก็คือได้แค่โปรตีนกับไขมันแค่นั้นเองซึ่งอ่ะเดี๋ยวลองกินดู
ซึ่งเราก็จะไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าเราไม่ลดน้ำหนัก
ไม่เร็วนะถือว่าอร่อยเลยอ่ะ
เพสโต้หน่อยเพสโต้หน่อย
อันนี้ผ่านด้วยอันนี้ผ่าน
เพราะเราเป็นคน happy กับการกินนะคะ
โอเคอร่อยดีลองกินอันนี้นะไข่
บุกข้าวผัดแฮม
มันมีความลื่นๆอ่ะ get ปะ
ฮะ
get ปะมีความลื่นๆ feel แบบอ่ะไม่พูดเยอะ <laughs> รีบๆกินเลยจะได้
feel กันไล่ลื่นเหรอ
อร่อยนะ
โอเคนะมันรสชาติเข้มค่อนข้างเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าก็เหมือน
บิวกินหล่อจัง
อาหารปกติแค่เหมือนกับว่าเส้นมันเป็นเส้นบุกเท่านั้นเอง
ก็คือเขาก็เปลี่ยนแบบห้ามกินข้าวอะว่าง่ายๆอย่างเงี้ย อร่อยปะ
ก็พอกินได้ texture ของความเป็นข้าวมันก็จะแบบนิ่มกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับบิวกินว่าคีโตผ่านปะ
เฮ้ยผมว่าผ่าน
ถ้าต้องเลือกระหว่างมังสวิรัติกับคีโต
คีโตแต่ถ้าให้กินเรื่อยๆกินไม่ได้นะผมว่ากินแบบปกติตามใจฉันนะดีที่สุด
แต่กินไขมัน ใช่เพราะว่าถ้ากินอันเนี้ยมันต้องมีวินัยมากเพราะว่าถ้าหลุดวันหนึ่งอะมันก็คือเหมือนแบบสิ่งที่ทำมามันจะเพราะว่าหลักๆคือมันต้องการเปลี่ยนให้ร่างกายเราใช้ไอ้พลังงานจากไขมันเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มแล้วก็ต้องทำแบบ
เริ่มใหม่ฮะ คือต้องกินอย่างนี้ตลอดชีวิตเลยอะ
ไม่ก็ <laughs> ไม่ใช่ต่อชีวิตหมายถึงว่าถ้าทำก็คือต้องทำเป็น period ที่ยาวแบบห้ามแบบสลับไปสลับมามันจะศูนย์มันจะศูนย์อะไรเงี้ยอีกหนึ่งอย่างสุดท้ายที่เขาฮิตกันอยู่ตอนนี้คือการกิน
ห้ามเลย
plant based คือการแบบ
ใช่ผมไม่เคยกินเลยเนี่ย
คือแบบไม่กินเนื้อสัตว์คือแบบให้ทุกอย่าง based on แบบกินแค่พืชอะง่าย
Plant based
คือจริงๆหลักการมันก็คือเหมือนทำเหมือนปกติแต่ว่าตัวเนื้อสัตว์เป็นเนื้อสัตว์ที่ทำมาจากพืชเท่านั้นเองถูกไหม
เอาจริงก็คล้ายๆมังปะ
มีความคล้ายมีความคล้าย
โอเคนะรสชาตินี้ก็เหมือนแบบผัดกะเพราที่แบบคนผัดไม่ได้เก่งมากแต่จริงๆคนผัดทำเนี้ยเก่งนะที่ทำให้ออกมาคล้ายกับกะเพรา ที่ควรจะอร่อยที่ไม่เก่งขนาดนั้นได้เข้าใจ feel ปะ
ไม่เข้าใจ
โอ้ยกูไม่เข้าใจเว้ย
เราสัญญากัน
<laughs> โอเคโอเค อ๋อ
เข้าใจใช่ปะ
เข้าใจแล้ว
มันแบบเขาเก่งนะที่เขาทำออกมาได้ขนาดนี้
คือจริงๆถ้าเทียบกับมาตรฐานของกะเพราเนี่ยคือถือว่าผัดไม่เก่งแต่ถ้าเทียบกับมาตรฐานว่าผัดจาก
อ่ะแปล
plant-based แล้วทำให้เหมือนกะเพราได้เนี่ยถือว่าเก่ง
เก่งใช่เฮ้ยโอ้โห
แกเขาเข้าใจกันน่ะ
ขอบคุณ
ขอดู texture มันเฮ้ยมีความเหมือนนะ
ซึ่งกูไม่เข้าใจเตตะวัน
เหมือนกว่าไอปลาเมื่อกี้ทำได้ดีกว่าแต่พอกินเข้าไปมันจะมีความแบบ หนึบบางอย่างที่เนื้อสัตว์มันจะไม่หนึบขนาดนี้ความแบบ
มันจะเหมือนมันมีเส้นไฟเบอร์
ไฟเบอร์มันผนังเซลล์พืชกับผนังเซลล์สัตว์มันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเข้าใจไหม
โอ้โหหนังเซลเพื่อหนังเซลสัตว์
เป็นไงบ้างรสชาติถือว่าผ่านๆไปได้ถูกปะล่ะ
เฮ้ย
ลึกมาก
เหมือนนะ
ถ้ากินผ่านๆไปก็
เนียนเนียนเนียนไม่รู้เรื่องเนียนไม่รู้เรื่องคือถ้ามาถึงบอกเฮ้ยหมูกะเพรากินเข้าไปแบบมันจะแบบกินหมดแล้วถึงมาเอ๊ะทีหลังอะไรเงี้ยอุ้ยดูดิมันมีพวกลายเส้นแบบ
เนียน <laughs> เขาทำมาเขาแกะสลักเลยมาเลย
เหรอแกะสลักเลยเหรอ
แกสลัก
<laughs> เขาคงทับซ้อนกันแหละ เดี๋ยวเขาจะความกึดมาอะไรมาเห็นปะมีความ
คำศัพท์ของเตตะวัน
บรึกบรึกเหมือนแบบ
อืม มันเหมือนเวลากินลูกชิ้นนะครับ
งั้นแสดงว่าอย่างนี้พี่ว่า plant based นี่เอ้ยถือว่าโอเคอยู่นะ
แต่ว่าโอเค
งั้นที่ลองมาทั้งหมดเนี่ยถ้าให้บิวกิ้นเลือกไหวแบบไหน
ผมว่าต้องคีโตนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าเราอย่างน้อยเราได้กินเนื้อสัตว์เรายังได้กินเรายังได้รู้สึกถึงไขมันสัตว์ได้รู้สึกคือเต็มที่ก็คือเราไม่ได้กินแป้งแต่หมายถึงว่ารสชาติอะมันยังรู้สึกว่ามันจะเป็นรสชาติปกติที่เรากินนะ
ของจริงอะเนาะ รู้สึกของจริง
เข้าใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องทั้งหมดเนี้ยอย่างที่บิวกิ้นบอกมันคือความเฉพาะบุคคลนึกออกปะร่างกายของคนเรามันจะมีความแบบถูกกับบางอย่างไม่เหมือนกันด้วยการที่เรากินอะไรตระกูลไหนมันก็พอเราลองแล้วเราจะรู้เองว่ามันดีหรือไม่ดีอะ
ความชอบ ใช่ ผมว่ามันเป็นเรื่องรสนิยมด้วยความชอบส่วนตัวแล้วมันก็
sensitive มากมาใช่ใช่ ใช่
เรื่องบุคคลอะนะพวกนี้
ใช่เลือกอะไรที่มันเหมาะสมกับตัวเองแล้วแบบต้อง balance ให้ดีไม่ใช่ว่าเรากินอันเนี้ยแล้วเราเป็นทุกข์มากใจเครียดเอากลายเป็นว่าเวลาร่างกายเราเครียดเราหลั่งสารเคมีไม่ดีมันก็เท่านั้นอ่ะจะกินดีไปทำไมเข้าใจเพราะฉะนั้นแบบเอาให้แบบใจ
ใช่ ใช่
ความเตตะวัน
มีความสุขแล้วกินโอเค
ต้องหาเหตุผลให้ได้
โอเควันนี้เรากินเสร็จแล้วใช่ไหม
ฮะ
ก็มาพิสูจน์กันหน่อยว่าการกินอาหารที่เรากินไปเมื่อกี้จะให้พลังเรามากแค่ไหนเพราะเมื่อกี้เรากินทั้ง plant-based กินทั้งคีโตกินทุกอย่างที่แบบดี
อ่า
เราต้องมาใช้กำลัง battle กันหน่อย
เฮ้ยเอามาสิ
ไม่ถ้ากลัวบอกได้จะได้ให้ปิดก็แบบให้ cut ได้เลยบอกหน่อยว่าสู้มันไม่พอ
อ๋อ
ไม่ได้เตรียมมาว่า
สู้สู้
โอเคงั้นถือว่าบิวกิ้นเราคำท้าเดี๋ยวเราไปแข่งเกมกันหน่อยดีกว่า
แข่งอะไรเนี่ย
แข่งเต้น
แข่งเต้นใช่ไหม
อ่ะพูดจริงๆนะ
แล้วเอาคนที่ไม่เข้าจังหวะทั้งสองคนมาแข่งเต้นกัน
ถ้าเราเอาอันง่ายมากๆหนึ่งดาว แล้วเรายังเต้นไม่ได้อะคือเราแย่มากแต่ถ้าสมมติเราอันที่เกือบยากเกือบสุดแล้วเราเต้นไม่ได้คนเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น
ว่ามันยากเกินความสามารถเราใช่ไหม
มันยากเกิน อันนี้คือเป็นแผนของเราว่าเราต้องเอาอันยากไปเลย
เอาอันยากซึ่งความจริงแล้วง่ายก็ทำไม่ได้นะ
ง่ายก็เลยถึงต้องเลือกอันยากไง
ใช่
โอเคซึ่งได้เลือกเพลงเรียบร้อยแล้วซึ่งคนแพ้ จะต้องทานเจ1 ปี
อุ้ย
เฮ้ยมาเอาเลยเว้ยสู้ตายเว้ย
โอเคครับเริ่มเลยไหนนะตัวผมตัวไหนเนี่ยผมเลือกไป
เอาแล้วผมเป็นคนไหนเนี่ย
จะบอกว่าไม่เอาไม่แข่งก็ไม่มีนะ อุ้ย ไม่น่ารักอะ
เฮ้ยผมคนไหนวะเนี่ย
ผมพี่คนนี้
เฮ้ยมันไม่เห็นบอกก่อนเลยว่าจะไปทางไหนอะ
เอาละมึงเอาละมึง
เฮ้ยมันเปลี่ยนท่าเร็วมากเลยอะ
อุ้ยเจ็บอะเจ็บแล้ว
อย่าอย่า พี่โดนอะไรอ่ะ
ไหนตอนนี้ใครเป็นใครอยู่ สูสี แต่ว่าเตนำอยู่ มีแรงใจเต้นละโว้ย
เฮ้ยไม่รู้คนไหนเนี่ยงงไปหมดแล้ว
มันน่าจะขึ้นจอเล็กๆให้เราดูตรงข้างล่างด้วยเนาะ
เฮ้ยไม่วิ่งอย่างเดียวเลยเว้ย วิ่งเดียวเลย
เฮ้ยแต่เอาจริงเริ่มจับทางได้แล้วนะ อุ้ยอุ้ยนี่แรงแล้ว
ขอยืมจอยหน่อย
เฮ้ย
เขาเต้นเกมเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยถ้าไม่เห็นมันจะเหมือนกันเลย
เราต้องเป็นท่าเดียวกันป่ะคนละท่าเหรอ
เอาไว้พักแล้วมา เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นขยับเลย ผมขยับถูกตัวปะเนี่ย
พี่ผมเก่งเหมือนกันนะ เฮ้ยเหนื่อยแล้ว
เฮ้ยมันขยับมือเร็วเกินอ่ะ เฮ้ยมันเร็วมากเลยอ่ะทำไมตามท่าไม่ทันเลยอ่ะหุย
คือโทษเกมอะ
ใครชนะ
พี่อะ
เฮ้ย
พี่ต้องกินเจปีนึง
รู้แล้วแหละว่าที่จริงที่พวก JJI เต้นเก่งอ่ะเพราะคนชมเขา
อ๋อ
เมื่อกี้พอพี่ได้ยินเสียงใครไม่รู้พูดว่าเตกนำแล้วมันเหมือนแบบ
ไปเลยฮะ
มันใจมันมาใจมันมา
หน้าเราเหมือนเรายิ้มอ่ะถ้าปกติเวลาเต้นเราน่าจะได้เครียดแต่พอมันไม่เคยมีคนชมเราแต่นี่พอคนนอกเข้ามาปุ๊บเขาชมเราอ่ะเฮ้ยถือว่าโอเคนะพี่ว่าการเต้นไม่ได้ยากขนาดนั้นปรับ mindset ใหม่นะ
ใจมันมาใจมันมา เฮ้ย
ลองให้คนชมบ้างแล้วมันจะดีขึ้นเฮ้ยรู้สึกดีแล้วโล่งตัวไปหมดเลย
อ๋อ เฮ้ยมันยากมากเลยอ่ะ
หรือถือทำได้ดีขนาดนั้นปะ
สุดๆดีสุดๆ
ก็วันนี้นะครับเตก็เฉือนชนะบิวกินไปประมาณ 3,000 กว่าคะแนน
โอ้ไม่เฉือนไม่เฉือน
อ๋อไม่เฉือนอ่ะ
ไม่เฉือน
9,600 ต่อ 6,300 คือรู้แล้วว่าใครคือ King of Dance ที่แท้จริง
ฮะ
King of Dance วันนี้ขอบคุณบิวกินมากที่อุตส่าห์แบบ
เหนื่อยกับการอวยตัว
ขอบคุณมากครับ
รู้สึกคอแห้งมากไม่รู้อากาศมันร้อนหรือเราพูดเยอะอะไร
เองอะ
มันเหนื่อยครับเหนื่อย
มันเหนื่อย ได้ถือโอกาสมาเจอกันสักทีจากการที่หลายคนอยากให้มาเจอกัน
ครับ
ก็ดียินดีที่รู้จักครับ
ดีใจมากครับ
ก็ให้บิวกินนะครับฝากผลงานเพลงหน่อยที่ปล่อยไปแล้ว
ฝากเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับผมที่เพิ่งปล่อย MV ไปเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานะครับตอนนี้ก็ประมาณสักพักหนึ่งแล้วฝากตาม MV ได้ทาง YouTube Channel นาดาวมิวสิกนะครับผมแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับก็เป็นเพลงแนวที่ไม่เคยทำมาก่อนด้วยค่อนข้าง ท้าทายมาก
ใช่เลยได้ skill หลายอย่างจากเพลงนี้เลย
ๆครับใช่
โดยเฉพาะเรื่องของการ
เรื่องของ
โอเค ให้บิวกินฝากกระหายเล่าให้หน่อย
<laughs> ก็รายการ <laughs> กระหายเล่านะก็จะปล่อยตอน6 โมงวันไหนครับพี่เต
ครับ6 โมงนะครับทุกวันอังคารนะครับทาง YouTube Channel GMMTV นะครับก็วันนี้ ยังขอพูดอีกคำหนึ่งว่าดีใจมากที่เราเป็นหนึ่งในเอาเป็นแฟนเพลง
ขอบคุณฮะ
โอ้ย
พี่ไม่ทราบ โอเคครับก็ขอบคุณบิวกินมากๆขอบคุณอีกทีนะครับ
จริง
โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับไว้มีโอกาสเจอกันใหม่ครับอาจจะเป็น
ได้ครับ
ใครไปรู้อาจจะเป็นบนคอนเสิร์ตใหญ่ที่เราต้องเต้นเคียง
เขาไม่ชอบใครใกล้กระเดือกเขา
เฮ้ย
ข้างกันก็ได้โอเคก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับกระหายเล่าเนาะที่น้องบิวกิ้นมาเป็นแขกรับเชิญให้กับเตตะวันนะคะคือสนุกมากตลกมากเขามีความแบบ คล้ายกันหลายอย่างนะคะกับความโบ๊ะบะตลงโป้งชึ่งอะไรของเขานะคะเขาเหมือนกันมากแล้วก็มันก็เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่าเขาจะมาเจอกันได้เนาะมันก็ค่อนข้างยากไหมสำหรับสองค่ายที่จะได้มาเจอกันหรือว่าเร็วๆนี้เขาจะมีงานร่วมกันหรือเปล่า ฮะ อ่ะคิดไปเองไม่รู้นะอ่ะโอเควันนี้เราก็หัวเราะมีความสุขไปกับเตตะวันแล้วก็บิวกิ้นกันแล้วนะคะโอเคถ้าเพื่อนๆอยากให้นุ้ย react อะไรรายการอะไรนะคะหรือมีอะไรน่า react นะคะคอมเมนต์บอกนุ้ยด้านล่างได้เลยโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะเพื่อนบ๊ายบาย